ทั้งสดทั้งสวยวิ่งน้อยเจ้าของเดียวราคากระชากใจมาพบกับ
Isuzu D-Max Max V Corss คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน เป็นยังไงมาดูกัน คันนี้เป็นแบบว่าโฉมใหม่ All New แล้วก็
ใช่ค่ะโฉมใหม่ All New เลย
กระจังหน้าเท่ๆ อย่างนี้
มาดูไฟด้านหน้ากันเลยเป็นไฟอะไรคะน้องโน
ไฟโปรเจคเตอร์กับ Daytime Running Light นะคะก็คือ
มาพร้อมกับอะไรคะ
ตัวตัดหมอก
ตัวตัดหมอกเรียบร้อยนะคะคันนี้
อ่าไฟตัดหมอกมาเรียบร้อย มาดูด้านข้างดีกว่า ในส่วนด้านข้างนะคะของเขาเป็นล้อแม็กแบบสี two-tone ปีใหม่ด้วยนะยางยางปี ยี่สิบ แล้วก็ขอบ สิบแปด
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไฟกระจกข้างแบบว่าติดมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นสีออกเทาๆนะ แล้วเขามี keyless มาให้เรียบร้อย ที่สำคัญคันนี้นะคะ ขับด้วยสี่ล้อ
สี่ล้อค่ะ
ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ในส่วนของด้านหลังนะคะมาดูตัวนี้เลยนะคะเป็น ดี ดี ไอ Blue Power นะคะน้องโน
ค่ะ เป็นเครื่องของมันเนาะคันนี้
พร้อมกับหลังคา Carry Boy อย่างนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะคะเราใส่ให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญไอ้ตรง rack ราวของเขาเนาะ อันนี้ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ พวกแบบว่าไปทริปขนของเย่อะๆเนาะไปต่างจังหวัด
ใช ขนจักรยาน
อืม
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะว่าสวยขนาดไหน
ไปเลยค่ะ
ทันเทนข้างใน
มาดูกับภายในกันเลยค่ะน้องโนโอ้โหอันนี้ต้องโชว์แล้วเนี่ยสีดำดุดันมาพร้อมกับภายในเป็นสีออกทองทองนะคะที่มากับตัวรถเลยอันนี้
อืม ค่ะ ดีไซน์เขามีความหรูหราเนาะตัวนี้
ใช่
ดูการวางออปชันการแบบว่าวางดีไซน์ใช
เนาะ จริง ดูทันสมัยเหมาะกับ่ที่เป็นปีใหม่ค่ะเป็นพวงมาลัย
ค่ะ
multi นะคะมี cruise control ด้วยนะคะคันนี้นะขับอะไรคะน้องโนคันนี้
ค่ะ อืม คันนี้ขับสี่นะคะ แล้วก็เอ่อมีตัวเป็น two high four high แล้วก็ four low นะคะอันนี้คือปรับได้สามโหมดเลย
อือหือ ล้ำมากๆนะคะคันนี้ดูที่เบาะเขานะคะเบาะเดิมๆโรงงานนะคะจะเป็นด้ายตัดด้วยสีส้มนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ อืม ใช่ สวยมาก
เดิมๆโรงงานเลย
เป็นออกสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีความแบบคล้ายๆ Kevlar เป็นแบบลายเนาะ แล้วก็ตัดด้วยคำว่า V-Cross อ่า เป็นรุ่นของเขา
เรียบร้อยเดิมๆ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนพวงมาลัย
มันติอยู่แล้วค่ะรุ่นนี้ปีใหม่ขนาดนี้เนาะ
อ่า เป็นตัวท็อปด้วย
ใช่คันนี้ตัวท็อปอีกนะคะ
อืม มีในส่วน multifunction แล้วก็ Cruise Control มาให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มี Cruise Control มาให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
มันล้ำตรงนี้
นี่ตัวปุ่มเปิดนะคะ
Push Start อ่า
Engine Start Stop มาดูในส่วนของด้านหลังไหม
ไปค่ะไปดูด้านหลังกันเลย
ค่ะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่กว้างมาก
โอ้โห
ค่ะ
ทำไมมันกว้างงั้นน่ะน้องโน
ใช่แล้วสีเบาะเนาะอย่างข้างหน้าเลย ก็เป็นสีแบบสีน้ำตาล
เดิมๆเลยแบบ
แล้วก็แบบลาย
อืม
Kevlar เออ
เป็นเบาะหนังด้วย
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พักแขนมาให้
ใช
ตั่วนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือแบบเขามีที่หิ้วของใช่
ที่ห้อยอืม
อันนี้จะแบบวางแก้วน้ำได้สองแก้ว แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือแบบว่าคนนั่งตรงกลางเนาะก็จะเกะกะนิดนึงก็ก็ก็คงนั่งนั่งอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ภายในรวมๆของเขาก็คือความกว้างแหละแล้วก็ให้ความแบบ
ใช่
legroom แล้วก็เออแบบ
ถูก กว้างมากๆนะคะคันนี้
กว้างใช่ค่ะ ส่วนตัวเบาะพิเศษกับคันนี้เลยนะคะ
พิเศษมากๆ
ใช่ เพราะว่าตัวเบาะเขาแบบพับขึ้นได้
อ
อ่า เอาไว้แบบ
ืม
อันนี้ก็คือห้อยขึ้นไปได้ แล้วก็เป็นส่วนที่เก็บอะไหล่นะคะ คุณพ่อบ้านก็จะชอบเก็บอะไหล่เนาะของตัวรถ แล้วก็ใครที่แบบว่ามีเงินเยอะก็เก็บตรงนี้ได้
ซ่อนแม่บ้านได้เลยค่ะตรงนี้เนาะ
เออ
เพราะแม่บ้านเขาจะไม่รู้อยู่แล้วเนาะ
ซ่อนเมีย
แต่ว่าดูคลิปนี้ไปแม่บ้านอาจจะรู้ก็ได้นะคะแม่บ้านจะถึงบางอ้อนะคะ
ใช่ อาจจะรู้แล้วนะคะ เออ
ว่าพ่อบ้านเอาเงินไปไว้ที่ไหน อยู่ใต้เบาะคันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ราคานี้ไม่ขายค่ะ
เท่าไหร่
ไม่ขายเลยราคานี้ ดูจากคลิปนี้นะคะ ขายที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
อือหือ
โทรมาหาแซนกับน้องโนได้เลย
ค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ
อืม
หรือ Facebook แซนกฤษฎากู๊ดคาร์
อืม
หรือว่า Facebook กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
ใช่ค่ะมี
search เข้าไปเจอเลยนะคะ หรือที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดูรถมือสอง ดอท คอม นะคะ อืม TikTok
ติดต่อมาเลยจากคลิปนี้
ค่ะ
สำหรับวันนี้แซนกับน้องโนไปก่อนแล้วค่ะ
อื ม บ๊ายบาย